ผู้บ่าวโลโซนั่งแข่งโซโซเรื่องผู้สาว มีหลายเรื่องราวฟังหมู่เว้าแล้วอายเมาใจ มันสูญแพ้เก่าให้คิดฮอดเจ้าเหงาเป็นตาหนาย ดีกี่เหล่าซอยยังบ่ได้ เฮ็ดให้อายกดเบอร์โทรหา ทั้งที่หัว เบิดแล้วละสัญญาเคยหวัง รักเขาร่วมทางหักไอ้ห่างทุกอย่างล้างลา แค่อยากหูข่าวอยากฟังคำเว้า ละลายน้ำตา เดินห่างเขาสักสามวา เสียเวลาเว้ากับอาย แน่ บ่ฮักบ่แค่ ขอแค่เว้านำจักหน่อย ขอเสียงค่อยๆมาต่อยหัวใจผู้แพ้ ถึงมีคนอื่นรบกวนช่วยฝืนดึงใจมันแน่ เสียงเพ้อจากเบอร์ผู้แพ้ คงบ่พังหักนางดอกนา ผู้เบาโลโซ
ครับ สวัสดีครับ ผมวายุนะครับ จาก PW Audio นะครับ อันบ่มีไมค์เด้ยับไมค์อีกก็ได้ ครับกะมื้อนี้ผมมารีวิวนะครับ สำหรับชุด มันสิถามว่าชุดนี้นี่เหมาะสำหรับงานใดหนึ่งคาราโอเกะก็ได้ ใน คือมันก็สิอาจสิบ่มีเสียงเบสแต่ก็พอร้องม่วนได้ และก็งานที่ว่าเราไปออกบูธนำตลาดนะครับ ออกบูธกับตลาด ออกบูธ โชว์สินค้า เปิดเพลงบ้าง พูดบ้าง อันนี้สิเน้นเบ้า แล้วก็เข้าค่ายลูกเสือ งานกิจกรรมโรงเรียนจังซี่นะครับ คือเอายกไปง่ายก็คือมันก็มีแค่ power mix แล้วก็ตู้2ใบ12 นิ้วนะครับ ก็สิเป็นตู้ PS นะครับ12 นิ้วมี network นะครับ2ใบ แล้วก็ขาตั้ง ชุดนี้มันจะมีตู้ PS 2ใบ ขาตั้ง2ขา แล้วก็ power mix นะครับ power mix ก็ราคาอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับรวมสายรวมยางพร้อมเปิดนะก็คือไปฮอดสามารถเปิดมีไมค์ลอยคู่หนึง นะครับสำหรับชุดนี้นี่ ก็สิมีไมค์ลอยให้คู่หนึงนะครับกะเหมาะเลยล่ะสำหรับงานออกบูธออกหยังสำหรับท่านใดสิไปโชว์สินค้า หรือว่าไปออกบ่อยๆบ่อยากเอาเครื่องไงบ่อยากจ้างเครื่องเสียงนะครับสำหรับหมื่นกว่าบาทร้องคาราโอเกะก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็สิเปิดเพลงให้ฟังนำแล้วก็ที่จริงมันเล่น กีตาร์ใส่นำก็ได้แบบว่ากรณี folk song นำร้านอาหารก็ได้ร้านใดใหม่ๆที่เพิ่นกำลังเปิด ที่บ่ทันได้แบบค่อยๆขยับนะครับก็ เครื่องเสียงชุดนี้กับผมว่าน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าอันดับแรกเขาไปเปิดเพลงคอล้านแล้วก็ เลยกีตาร์โฟล์กซองได้นะครับถ้าเขาไปได้ง่ายได้สวยเขาค่อยขยับขึ้นเป็นระบบเสียงไงนะครับมันก็สิเป็นการลงทุนที่บ่เสียเปล่านะครับมันก็ใส่ได้นะครับก็ผมจะเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็นอน เอา โทรศัพท์มาเปิดเพลงไหม <laughs> นะครับอันนี้ก็ฟังเสียงไมค์ไปพอมันก็สามารถเว้าได้เช็คได้เช็คทดสอบออกไปกว้างๆก็ได้นะครับเปิดเพลงนะครับกามัน คือว่าชุดนี้ผมว่า คล้ายๆสมมติเขามีบูธสินค้าเนาะ สวัสดีครับโน่นนี่นั่นสินค้าตัวนั้นมาใหม่สินค้าตัวนี้จัดโปรนะครับเป็นบูธสินค้าทั้งสี่ได้เลยคือเขาบ่จำเป็นดอกต้องว่าเอาไปร้องเพลงอย่างเดียวเอาไปทำงาน หนึ่งมันก็ง่ายเสียงมันก็ชัดแล้วมันก็สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับนี่คือจังเขาสิหันไป จังสี่ก็ได้คือเขาสามารถหันหน้าหันหลังได้แล้วแต่เขานะครับมันบ่จำกัดเขาก็หันไปตามที่ว่าคนอยู่จุดใดคนอยู่หลายๆนะครับมันก็สิเป็นซ้ายขวาตัวนี้เป็นซ้ายขวาระบบสเตอริโอนะครับ ส่วนสายเขาสิแถมให้อยู่ที่10 เมตรนะครับแต่สายตัวนี้มันเป็นสายรองซื่อผมก็เลยเอามาเสียบให้ก่อน นี่ เสา สูงแข็งแรงเป็นเหล็กนะครับนี่ มันเป็นเหล็กนะครับเปิดเลยเปิดเลยเปิดแล้วบ่ ส่วนเปิดเพลงเขาก็ บ่เปิดเพลงดังก็ได้เดี๋ยวสีสมทาจัดโปรนะครับคือเขาสามารถยูมิกก็ได้ผู้นึงนะ ถ้าเกิดว่างานใหญ่ๆคนหลายๆก็ยกขาขึ้นสูงๆจักหน่อยถ้างานหน่อยๆพื้นที่จำกัดเขาก็เอาลงต่ำๆนะครับ สำหรับเปิดเพลงเข้ามาเปิดแล้วบ่ ก็ประมาณนี้ เขาก็เว้าไปพร้อม คุยไปพร้อมนะครับแล้วก็เร่งเสียงกับสไตล์ดีเจคลอเคเลียไป เขาก็เว้าสมมติ เวลาเขาจะเว้าเขาก็ลดลงอย่างสี่สมมุติว่าลูกค้าผู้หนึ่งเว้าผู้หนึ่งเชียร์ของด้านหน้าบุตรนะครับสินค้าตัวนี้นะครับ มีประสิทธิภาพโน่นนี่นั่นเขาก็ช่วงที่เขาบ่เว้าเขาก็เอาเสียงขึ้นนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดสนใจนะครับผม สำหรับท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องเสียงดีมีคุณภาพ จาก pwaudio นะครับผม เรียนเชิญเรียนเชิญเว้าผิดครับเว้าผิด ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร 090858 นะครับ 3552 วายุพัก pwaudio ครับผม เขาก็ประมาณนี้คือเขาทั้งใส่เลนใส่หยังสามารถใส่มิกได้เปิดเพลงได้นะครับสิเป็นเพลงซ่าเพลงเร็วเพลงแดน จัดบูธอะเอาง่ายๆสไตล์นี้นะครับก็เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังสักนึงฟังน้ำเสียงเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะครับโอเคผมก็สิเว้าซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวเว้าหลายใจสิห่างนะครับ ครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับกะผมก็ฝากไว้นำที่ท่านใดที่อยากเอาไปเริ่มต้นกิจการใหม่ๆแล้วก็หรือว่าเอาไปออกบูธออกหยังคือมันใช้ง่ายไหมไมค์มันบ่ได้ต่ออหย่างยากนะมันก็ mix กันง่ายๆเอาความง่ายความเร็วนะครับการคล่องตัวนะครับสำหรับชุดนี้นะครับออกบูธออกหยังถ้าท่านใดสนใจเพิ่มเติมอยากให้มันมี sub bass หรือว่าอยากให้มันมีอหยังก็ได้แต่ให้คิดว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ 10,500 บาทนะครับมันสิมีสายก็คือมันเป็นจังขาตั้งมันก็เป็นเหล็ก power มันก็เป็น power mix นะครับ แล้วก็เสียงเขาก็ใส่ network ให้นะครับมันก็เสียงค่อนข้างจะ ดังไกล ดังคุ้มพื้นที่นะครับพื้นที่กว้างๆโล่งกลางแจ้งโอเคครับสำหรับท่านใดสนใจก็ค่อยโทรมา สำหรับ Facebook นะครับกับผมสิขึ้นให้อยู่มุมทางนี้แล้วกันนะครับ ก็เอียงกล้องไปจักหน่อย มุมทางนี้นะครับผมสิขึ้นให้ Facebook แล้วก็ Facebook ผมจะเป็นวายุ pwaudio นะครับก็เป็นภาษาไทย ส่วน เพจนะครับเพจก็เป็น Pw Audio Thailand นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็มีประมาณนี้ สำหรับชุดนี้ครับผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ